บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สี่หลักการง่ายๆนะครับทำให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆงานที่เราได้ลงมือทำอันนี้ผมได้วิเคราะห์แล้วก็สรุปมาให้เป็นข้อๆดังต่อไปนี้ หลักการจากกุรอานและสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมข้อแรกก็คือ การคิดอย่างถูกต้องการมีทิศทางแบบถูกต้องหรือเรียกว่าเป็น mindset ที่เป็นระบบนั่นเองเพราะว่า mindset เนี่ยสำคัญมากๆถ้าภาษาอาหรับก็จะเรียกว่าอีหม่านหรือว่าหลักการที่มันอยู่ข้างในเราต้องปรับให้ถูกต้องก่อนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งการวางการวางเป้าหมายหรือการมองในงานนั้นๆเนี่ยอย่างถูกต้องอันนี้เป็นหลักแรกที่เราจำเป็นต้องมีอย่าเพิ่งลงมือทำเป็นอันดับแรกเพราะว่าการลงมือทำแบบที่เราไม่มีทิศทางหรือว่าหลักคิดแบบผิดๆแล้วบางทีมันอาจจะเหนื่อยเปล่าด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นหลักคิดหรือ mindset ต้องถูกต้องเป็นอันดับแรกทิศทางต้องถูกต้องข้อที่สองก็คือหลักคิดถูกต้องไม่พอต้องเป็นคนที่ลงมือทำและลงมือทำในทันทีอย่าผัดวันประกันพรุ่งเพราะว่าถ้าหากว่าเรามีหลักคิดถูกต้องแล้วแต่ไม่ลงมือทำหรือผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆถ้าแบบนี้เนี่ยมันก็จะไม่ work เช่นเดียวกันเพราะหลายคนเขาเรียกว่าเอ่อเป็นคนที่มีความคิดดีไอเดียดีแต่ไม่ลงมือทำมันก็จะไม่เกิดประโยชน์อย่างแน่นอนอ่ะลงมือทำแล้วข้อที่สองขั้นที่สามก็คือลงมือทำในลักษณะที่มีความรู้อย่างถูกต้องหมายถึงบางที หลักคิดถูกต้องแล้ว ลงมือทำแล้วและบางทีมันอาจจะยังไม่ถูกต้องในตอนต้น เวลาในการลงมือทำก็ต้องปรับต้องแก้ไขไปเรื่อยๆดังนั้นเราต้องศึกษาหาความรู้ ต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอตัวความรู้เนี่ยมันจะช่วยปรับให้เราได้ใกล้กับความจริงมากยิ่งขึ้น ตอนช่วงที่ขั้นแรกที่เราวางเป้าหมายเนี่ยเราอาจจะสามารถวางเป้าหมายที่มันสวยงามมันใหญ่โตแต่พอลงมือทำแล้วมันอาจจะผิดพลาดเกิดขึ้นได้ระหว่างลงมือทำดังนั้นเราต้องศึกษาความรู้ระหว่างลงมือทำไปเรื่อยๆเพื่อพัฒนาชิ้นงานของเราให้มันมันเป็นรูปเป็นร่างแบบถูกต้องและข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จมันต้องประกอบด้วยสี่ประการสี่ข้อนี้นะนั่นคือการไม่ล้มเลิกหรือการมีความมุ่งมั่นนี่คนบรรดาคนที่ประสบความสำเร็จทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าหมายถึงกิจกรรมในโลกนี้และกิจกรรมในโลกหน้าล้วนมีคุณสมบัติข้อที่สี่ นี้ทั้งสิ้นนั่นก็คือการไม่ล้มเลิก ความเก่งความฉลาดเป็นปัจจัยรองแต่การมุ่งมั่นและการไม่ล้มเลิกเป็นปัจจัยหลักเรียกว่าการกัดไม่ปล่อยการมั่นคงในเป้าหมายของตัวเองแม้ว่าคนรอบข้างเขาจะล้มหายตายจากหรือว่าไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เรากำลังทำถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะอยู่บนความรู้นะ เรามั่นใจแล้วทำแบบไม่ล้มเลิกวันหนึ่งไม่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไปแบบช้าไม่เป็นไรแต่ขอให้ไปถูกทิศทางบางวันอาจจะช้าบางวันอาจจะเร็วแต่สำคัญคือให้เราก้าวหน้าทุกวันและเราจะสำเร็จเมื่อไหร่สำเร็จเมื่อเราไม่ล้มเลิกนั่นเองนะครับและนี่คือสี่หลักการปรับ mindset ให้ถูกต้องสองคือเราลงมือทำทันทีและสามคือลงมือทำพร้อมกับความรู้และสี่คือการไม่ล้มเลิกจนกว่าจะถึงเป้าหมายหลักการสี่ข้อนี้ นำเอาไปปฏิบัติอินชาอัลลอฮ์เราจะประสบความสำเร็จนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์